ไข่เป็ดลูก เป็นไงอะ ฮะ ไข่เป็ดนะคะ ยืนงงเลย ยืนงงเลย ไข่เป็ดค่ะ เตรียม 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 เห็นไหม หนูเตรียมจะกก โอ้โห สุดยอด ดันไม่ไหว มามี่ดันให้ มามี่ดันให้ อ่ะ อ่ะ ดูสิ ดูไซส์ซะก่อน อ้าว อ้าว หนู หนูจะโอบเข้าไปกก หนูจะขึ้นไปขี่ไข่เป็ดแล้วน่ะ <laughs> ไม่ใช่กกแล้วลูก <laughs> โอ้ย จินนี่ เธอจะกางปีก โอบ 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 โอบได้ไหม โอบได้ไหม <laughs> แกล้งหนูทำไม โอ้ย ตาย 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 ไปละ ไปละ มามีไม่แกล้งละ จะกอด